งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆเอง สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินร้านอาหารในซอยจรัญ13นะครับ ชื่อว่าร้านอาหารบ้านจรัญ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของเราอีกเหมือนกัน อาหารอร่อย ที่จอดรถกว้างขวาง ตกแต่งร้านร่มรื่น บรรยากาศดีสุดๆ เป็นร้านอาหารไทยนะครับ แล้วก็มีเค้ก แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย ร้านเปิด 11 โมง ปิดประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ มาครับ ไปดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรกินบ้าง เมนูแรกวันนี้ พิซซ่าโฮมเมดหน้าเห็ดทรัฟเฟิล เห็ดทรัฟเฟิลหอมมาก อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ ใครมาต้องแนะนำให้สั่งนะครับ พิซซ่าอร่อยมากๆ สุดยอด เมนูต่อไปซุปข้าวโพดเสิร์ฟพร้อมขนมปังกระเทียม อร่อยมาก เมนูต่อไป ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากาย ลูกชิ้นปลากายเนื้อแน่นๆ รสชาติกลมกล่อมจ้า ต่อไปกะหล่ำปลีทอดน้ำปลา ตามมาติดๆด้วยลาบหมูทอด แสนอร่อย ต่อไปปลาดอลลี่นึ่งมะนาว อันนี้แซ่บสุดๆ อันนี้คือซุปเห็ดนะครับ มาพร้อมกับขนมปังกระเทียมเหมือนเดิม ต่อไป อันนี้คือฉู่ฉี่ปลาแซลมอน รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ต่อไป แกงส้มชะอมไข่กุ้ง ยั่วๆเลยจ้า ปิดท้ายด้วยข้าวผัดหมู อ้าว ได้เวลากินกันแล้ว จัดเลย
A few moments later.
หลังจากกินของคาวเสร็จ เราก็ต้องต่อด้วยของหวานตามธรรมเนียม อันนี้คือบราวนี่นะครับ เป็น signature ของทางร้าน อร่อยมากๆ ใครมาแนะนำให้สั่งนะครับ บราวนี่ ไอติมเชอร์เบต อันนี้เป็นสละลอยแก้ว อันนี้น่าจะเป็นทาร์ตน้ำตาลนะครับ หวานๆ อร่อยดี ต่อไปบัวลอยเผือก เวฟมาร้อนๆเลยจ้า จากนั้นปิดท้ายด้วยบัวลอยน้ำขิง บัวลอยน้ำขิงที่นี่อร่อยมาก นุ่มๆ ไส้หอมมาก โอเค อิ่มแล้ว ได้เวลากลับบ้าน พบกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย